บอกเพราะว่าเราอะ
แม่งัวน่ะไปไล่งัวเนี่ย
อยากได้ไฟล์ภาพประมาณไหน มันก็เอาไปเกรดสีผิวอีกเด้ไม่ใช่แบบว่าถ่ายเสร็จไม่ได้ถ่ายเสร็จแล้วเอาไปลงเด้สีแกมันต้องเอาไปตัดแล้วก็ทำสีทีละเฟซทีละ
หูจักอยู่ห้ามมาเกรดสีลูก
อันคือเอาภาพ
เกรดสีก็คือไปแต่งสีให้มันสวยแล้วก็ให้เนียนๆแบบ
หน้าคือ
จากหนาหนูโอกโลกเดี๋ยวมันก็สีเนียนนะลูกเข้าใจยี่บ่ <laughs>
น้องไม่เข้ามา
ท้องฟ้าสวยทุ่งหญ้าสวยทุกอย่างเป็นใจ แม่นครับคนไทยก็สวย นะผู้นำทีมงาน
เล่าหนันที่เพลงมาให้หนูเขาจากฉากนึงหนูก็เลยเขาฉากนึงให้เราอีหลี
<laughs> โอ้ยเนาะหน่อยโพด
ฉากนึง อีหลีค่ะเพราะว่า
แถมแหน่เห็นว่าก็ได้
ปกติ แล้วสิมันสิบ่มีคนอันบีบงานนะมันเข่าฉากน้ำมูน่ะ ก็ได้อะไรค่ะ
นี่
ของเพลงซีเกมกับของแม่จีน่าจะเป็นแบบเวอร์ชันที่เขาเป็น feat sing อย่างเดียวอ่ะ
อ๋อ
เป็น
ซีแกมแม่ส่งหัวใจให้รัวๆนะลูก
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้หนูกำลังดู
ดูอะไร ดูอะไรครับ
ใช่ฉันหนีหมด
โอ้ขอให้ยอดวิว10 ล้านวิวนะน้องซีแกมมาสันสาธุครับ
แฟนแฟนแฟน
นะ
แฟน
ถ้าแบบกับพี่ออสนะฉันเห็นกับ
ที่ไหนคะที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ย่าเล็กสวัสดีลูกหนุ่มอยู่แถวไหนบรรยากาศน่าอยู่จังเลยขอนแก่นที่เขื่อนอุบลรัตน์จ้า
ดูว่ามันจะเป็น master ยัง
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเอาขอเรียกบ่เห็นเลยว่าไว้หน่อยต้นแมวตัวไหนวะโอ้ตัวนั้น อ๋ออุ้ยสองตัวมันนะ
แล้วว่าเนื้อเพลงหนูเป๊ะอยู่แล้วแหละ
น่ารักมาก
แต่ถ้ามาแบบนี้เดี๋ยวกันจำเนื้ออยู่
น่ารักมาก วิวเขื่อนอุบลรัตน์สวยค่ะอีดีครับ คือเลือดมากอ่ะดูสิทุกคน พี่หนุ่มน่ารักจังเลยขอบคุณครับนะครับ ว่าผมเรามากบรรยากาศดีเนาะมีเฮือนหน่อยหลังนึงว่าตั้งจึกลงนี่คือสิคักเลยพี่น้อง คือแอร์กับพัดลมไม่เอาเลย นะแอร์กับพัดลมคือบ่ต้องเลยถ้าสิ
เอาโรงเรียนเธอมันมี
อากาศดีปานนี่คือสุดยอดมากอะไร นะครับ
สอนภาษา
สุดยอดดี
ดูใช่มัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่หนุ่มน่ารักมากๆขอบคุณครับ
เยอะมาก
บรรยากาศตอนนี้กำลังเตรียมอันนี้เรารอพระเอกนางเอกขึ้นมาก่อนใช่ไหม
เมนค่ะแล้วก็แดดให้มันซอบก่อนประสัน ตา ตา
อ่าฮะ
แสงค่ะ
มันจะไม่สู้แสงสถานที่สวยมากขอบคุณครับ ปลาทูน้อยหล่อมากลูก บ้านเรา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุ้ยดังมาก เอาไปยังไงเนี่ย
ก็ผ่อนลงสิลูก
ออกอะไรเนี่ยนี่
ก็ผ่อนลงไง
มันจะเป็นไร
ไม่มันไม่โดนอะไร
มันเด้งเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอกไม่ใครได้ยินหรอกแต่พอให้โมโหว่าเพลงอย่างสำคัญเลย
เพลงหนูนี่แหละ
อ๋อ ปลาทูน้อยน่ารัก
เออสีโมง
ไหวขนาดเลยแต่ว่าดวงอาทิตย์ยังอยู่สูง
ใครตกไปวะ
แดนเซอร์พี่น้องมึงแดนเซอร์ เดี๋ยวแอบให้ดูนิดนึงนะ โอ้ ชุดแบบฟรีๆแห้งแดนเซอร์อะไรอย่างนี้ เฮงเฮงปังปังนะลูกขอบคุณครับ ที่บ้านภูคำเบ้า เหรอพี่
แมน
แมนอยู่ป่ะครับ
แมนค่ะผู้คำบอกค่ะ
ภูคำเบ้าถูกต้องที่สุดนะครับถูกต้องมากครับ
เจ้าทีนหมด
เจ้าทินนี่หนีเพิ่นถามมันนี่ คนเว้าตะอวบตะหักแท้ขอบคุณครับซุปตาโตเกียวปลาทูน้อยเฮงเฮงปังปังนะลูกขอบคุณครับ <coughs>
มันสิออกเพลงเอียงก่อนเอ็มเอียงก่อนแม่ก่อน
เล่นสอง
เอิ้นสั่งสาวแม่กรอง ปาดกว่าสิขี่อ้อมไปหอดฟังผุนคือสิไก่อะพี่น้อง
เขาจะเที่ยวกันปะล่ะ
วิวสวย วิวสวยก็สวยจริงๆแหละ
เรียนบอส
เนี่ย
ถามก่อน
มันสิมีแบบ งัวควายกินหญ้ากินหยังสินะแล้วหมู่บ้าน มันหายากนะบรรยากาศอย่างเงี้ย ขอให้ปังๆนะปลาทูน้อย ปังๆนะคะโตเกียวมิวสิคขอบคุณค่ะวิวสวยเนาะ ขอบคุณครับ บรรยากาศดีค่ะดีดีพี่น้อง ดีมากๆป้าชุดแดนเซอร์ไหมซีแกมดูสิ ชุดพี่แดนเซอร์นะ คือวับผิวมากเลยอ่ะ เออ วับผิวมากเลย วิวงามขนาดบรรยากาศดีค่ะขอบคุณครับ <coughs> บู๊ย <laughs> ชุดเซ็กซี่มาก น้องอาร์มอย่ายอมแพ้
พรุ่งนี้เจอเลยนะฮะ วันเกิดบอส
อาร์มพี่หนุ่มไม่ได้เอากุญแจรถออกมาเลยนะ
เอา ลูกปิดหลังรถแล้วนะ
ปิดไม่เป็นไรแต่ว่า
เป็นไร
ถือรอหน่อย ไม่ใช่กลัวมันสีร้อยล็อกนะ
สวัสดีทุกคนนะฮะ
ผมแม่ ผมเหนือ
เมื่อกี้น่ะมันแห้นเกือบแกน วัวมัน
พี่แอมน่ารักมากค่ะ ขอบคุณนะคะ บรรยากาศดีมากวิวสวย นี่ฮะถ้ารอแบบว่าช่วงประมาณ5 โมงเย็นถึง6 โมงอย่างนี้ก็คือแบบ ให้แดดลงนิดนึงนี่ก็คือแบบบรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวอ่ะเบิ้ง เดี๋ยวพี่ท้ายเบื้องหลังให้มุมนี้ แป๊บนึงนะเอาแค่ท่อนฮุกนะนิดนึง1 2มา
ลมเอ้ยลม ปากลมไปบอกใครเขา ว่ายังมีผู้สาว ผู้เรือคนนี้ยังเปิ ม ความสัมพันธ์ก่อนนั้นยังบอกเคยลืมเสียงลมละตีผู้ตึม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 น้องนั่งซึมคิดฮอดแต่เธอ มา วัวชม
<laughs> วัวชมที
โอเค
อ๋อ
ท่านผู้ชมเยอะมากนะคะ
ชมสดๆค่ะ
<laughs> ท่านผู้ชมเยอะมาก
ท่านผู้ชมชมสดๆ
อืมดีว่าสั่ง วัวบอกดี
แง้มว่าสั่น ได้ยินอยู่แง้ม
นิวสวยมากค่ะขอบคุณนะคะ เก่งมากค่ะปะทู
เพื่อเกิดเธอน่ารักแต่ปะทู
ไปเที่ยวสกายวอล์กหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะ
น้องบัวลำพู
น้องควรลูก
ขอให้ปังๆจ้า ร้อนไหมปะทูไม่ร้อนนะฮะ ลมพัดเย็นดีมาก คิดฮอดพี่บอลอาซีปะทู กามสู้ลูก เก่งมากปะทูน้อยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ อีกสักแป๊บหนึ่งเราก็จะเริ่มถ่าย MV แล้วนะครับทุกคน เก่งมากๆปลาทูน้อย พี่หนุ่มผู้จัดการของแท้การจัดการแทนบอสได้ทุกอย่างเลย
เย่ เย่
ใช่แล้วนะครับวัวชมพนาลูก <laughs> วัวชมแบบเยอะมากเลยนะฮะเนี่ย คีย์บอร์ดบิ๊กเลยครับปะทูน้อยเก่งมากปังๆนะคะตอนนี้น้องกำลังฟังเพลงอยู่นะคะกำลังซ้อมอยู่นะฮะ เดี๋ยวน้องจะ
วัวลิโตกัน
ร้องไม่ถูกคีย์นะฮะโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวน้องจะลิปซิงไม่ได้ถูกนะฮะ เสียงหนูแกมแบบสุดเลยค่ะ
ถึงมาเด้อ
ขอให้น้องแกมได้10 ล้านวิวไวๆจ้าขอบคุณนะฮะ
น้องยังซึม
ปีนี้แกมโตเลย ทานนมจืดเยอะๆนะจ๊ะ เห็นแวบแรกนึกว่าพ่อบิ๊ก
เออคือกัน
บ่แม่นตีทะเล
แกมใช่ที่เดียวกันกับครูชินจังอาคลิปไหม
ใช่ครับ
คือหล่อแทลูเมื่อนี้เพิ่นเป็นบ่าวซ้ำน้อยพี่น้อง เพิ่นแต่งตัวเป็นบ่าวซ้ำน้อยบ่าววัยรุ่น นี่นะเพิ่นใส่เข็มขัดนักเรียนพุ่นเด้
ไม่ใช่ แต่มันก็เห็น
เพิ่นใส่เข็มขัดนักเรียนพุ่นเด้ นี่นะคะ
มันตีทำไม
ชื่นชมทุกคนในโตเกียวเลยค่ะขอบคุณนะคะวันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะทุกคน ตอน
จริงไหมพี่นุ้ย
นี้ทีมถ่ายเขาลงไปถ่ายข้างล่างอยู่นะคะกำลังขึ้นมานะคะทุกคน แล้วเพิ่นกำลังขับรถขึ้นมาเด้อนี่แล้วเราก็จะมาถ่ายตรงนี้กันนะฮะ
ไม่ใช่
เอาก็จะดึงยืดผมออกมาไง
ลงทีไปฉันก็เพราะฉะนั้น
แมน
เจ๊สวยเด้อ
ชั่วโมงละคลิป
หน้าเพจไร้กากาก เอามันมีเพจครับ
พี่ยามอย่าแซวน้องเต้
ก็แช่แช่แช่ใช่
ลูกพ่อบิ๊กหล่อค่ะ
พูดเล่นนะ
ลูกคอยคือหล่อแท้วันนี้ปังๆค่ะลูก
เนี่ย นี่เดี๋ยวข้าจะกับโตเกียว หายไป เอ้าทำไมมันเป็นอย่างนี้
ของหนูก็เป็น อันนี้ซีแกมไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่
น้องน่าจะลงด้วย
ที่แกมลบมาลูกที่หนูไหลอยู่บ้าน
ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณน้องเค้กบ๊ายบาย ขับรถดี
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ๆเอาไว้เลย
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนแคป
สวัสดีครับ
ทุกคนแคปนะฮะ
หล่อจังเลย หล่อมากๆวันนี้เรามาทำอะไรกัน
วันนี้เรามาถ่าย MV เพลงกันค่ะ
ถ่าย MV เพลงเพลง
เพลงรอพี่ที่ภูเรือค่ะ
อ๋อรอบเย็นที่ภูเรือนะครับ
รอ
วันนี้มากับทีมงานไทยทำเอียงก็ครับเห็นอันของหนังแบบ
น้ำเพชรค่ะ
อ๋อ
น้ำเพชรสตูดิโอ
ดีนึกว่าอ๋อ น้ำเพชรสตูดิโอนะครับผู้กำกับเขาเป็นผู้ยิ่งพี่น้อง
น้ำเพชรค่ะ
น้ำเพชรก็ธรรมดาสวยพร้อมได้พี่น้องคนละ
โอ้ยเพิ่นบ่ได้จ้างเยอะเพิ่นผ่านกับค่ะแค่จัดการ
จะมาได้ขายงานเดียวกันมา
โอ้ขายดักขายตา อาศัยว่า ไปน้ำมูจะเสือ น้ำมูเสือค่ะจริงๆก็คือแบบว่าพี่แก้มเป็นยังไงนะพี่น้ำเพชรภาพเป็นยังไงนะ
เอาลอง
อ่ะให้รีวิว1 นาที
ยังดูหลายอันแล้วพี่อุ๋งอิงก็ดู
เอาตัวอย่างเช่นผลงานเพลง
ของพี่อุ๋ง
พี่อุ๋งอิงอะไรนะเอื้อนฮักนางเอกน้อย
เอิ้นฮักนางเอกน้อยของพี่บิวจิตที่เธอร้องอ่ะล่าสุด
ดอกแคที่อ้ายลืมก็สวย
ก็สวยใช่ไหมได้เลย
ใช่ต่อไปก็เป็นเพลงหนู
ต่อไปเพลงหนู
เออ
กี่ล้านวิวฮะ
ขอแสนล้านวิว
เลยพี่ไปเลยน้ำเพชรสตูดิโอ
ถ้าได้ก็ประมาณ
โอ้
ล้านก็ได้
เคยแต่
โอ้10 ล้าน 10 ล้านถ้า10 ล้านเลี้ยงข้าวหน่อยเด้อ
เพลงอันที่คู่ร้องคู่กับพี่นิวแล้วก็เพลงอันเพลงพี่บาสล่าเอพี่แกเพลงอะไรนะ อยากเอิ้นอ้ายว่าเอ้ยบอแมนอีกเพลงนึง
ฮักไอพิษไพบอ
ฮักไอพิษไพบอกับฉันไทย
นี่คนไทยมาแล้วฮักไอพิษไพบอนางเอกบัตรปฐมนันท์ครับ
ของพี่บาสถ่ายตอนนั้นคือท้องอยู่นั่นแบบ แมนตั้งแต่แบบว่าพ่อน่าจะเป็น และรวมที่พนมรุ้งกับไทยค่ะแมนค่ะไปบุที่บุรีรัมย์
แสดงว่าฝีมือดีเขาถึง
บอเขาจะหูจักข่อยซื้อ
ก็ ดีครับ
โอ้ย
จำเนื้อเพลง
จำได้หรือยังนี่
เลย
ไม่ต้องฉีดฉีดทำไม
เอินได้ค่ะไปทุกที่
ล็อกรถแล้ว
ได้ค่ะ
รูดแล้วฮะ
หล่อเนาะรอจะหน่อย ไม่หน่อยผมครับ ว่าสีดอก เรื่อง ได้หน่อย ครับพี่จวดนี่แหละ
มาเดิน
รถบ้านเนี่ยเป็นจางว่ามันนี่เป็นจางว่าเป็นโฮมเพราะว่ามันมีโฮม ก็จ้างมา จ้างมาก็ดีมูฟไปข้างหลังนะครับจ้างว่าเป็นโฮมได้มือนี่ โอเคครับจะลืมติดตามเพลงใหม่ของ ข้อมูลเกี่ยว
อันนี้ก็จะเป็นทีมงานนะฮะ
เป็นสร้างเขาก็เลยแบบว่าจ้างมาเล่นตลก แต่ละคนนี่ก็เต็มบาท
โอ้ย เราปั่นวิวให้ลูกแล้ว สวัสดีจ้า
จำได้ ไม่ส่วนมากจะร่วมงานกับเด็กน้อยนี่อาย แอนอุ้งอิงไปตั้งแต่
อายใจสองคน
แม่ใจซอที่เกาะนาคีฉันไทย ค่ะคุณอา ค่ะ
แกไอ้นัดซ้อมกับเพื่อนกี่โมงนะลูก
หนูแจ้งไว้
5 โมงเย็น
5 โมงแรก
เขาซ้อมถึง5 ทุ่มนู่น ได้อยู่
เหมือนปฐมเขาจะเล่น
แล้วก็ไปถึงสัก4 ทุ่มครึ่งพอ หนูก็ซ้อมสัก3 นาที
แกไม่ได้เป็นอะไรหรอกแกเป็นก้อนหิน ไปนั่งกดเฉย
ๆกดตัวย่องอยู่
จะไปหาพี่บอลอะไรไม่ให้พี่บอลกลับ3 ทุ่ม แกมถึงนูน4 ทุ่ม
อะไร
หาMV ถึง4 ทุ่มยาววันนี้
ใกล้ๆเลยนั่นแหละค่ะแต่คนละอำเภอน่าจะทันอยู่ค่ะ
แม่ FC ใหม่จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ วิวดีมาก
อามาใช่ไหมคะ
สอนวิวหายอย่างมีบ้านอยู่แถวนี้แต่ว่าก็คิดอย่างเงี้ยมันน้ำท่วมน้ำขึ้นนะพี่น้อง พุ่นน้ำท่วมน้ำขึ้นมันขึ้นฮอดทางใหญ่พุ่นน่ะ สิไปอยู่จังใดล่ะ คันน้ำขึ้นนี่
บ้านห้างว่าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ บ้านห้างว่าน่าจะ
แก้มกลับรถคันนี้ไหม
เป็นอำเภอที่ไม่
กลับรถคันนี้ไหม กลับรถหมอลำไหมนี่ ปลาทูน้อยคือหลอดแท้จ้า สู้ๆนะลูกชายน้อย โอ้ยวิวฝั่งนี้ก็คือสวยมากแก้มวิวฝั่งนี้สวยมาก
ไม่ค่ะ มันน่าจะไม่ไกลค่ะไม่ไกลจาก
โอ้ยวิวสวยมาก
มาเดี๋ยวนี้มันก็จะเป็นงานไม่ได้ไฟงานอันนี้
หนูสัญญากับพระเจ้าไว้แล้วหนูจะเป็น
นั่งได้ครับยืนเลย กินช่วยๆนิดนึง
นอนรอก็ได้นะผมไม่พัง
นั่งดีๆรองเท้าพี่เขาดัน เกือบยืมเขามาได้นั่น พี่อันอยู่ร้านอันคาเฟ่อันคอกควายนะ เพิ่นลืมมัน พี่อัน พี่น้ำลืมมันถือเกือบเพิ่นขึ้นรถมานำ
เอาน้ำไหม
ไม่ยังค่ะยังไม่เป็นไรครับ
เอาน้ำแข็งปะน้ำแข็งอะไรมา
คิดถึงพี่บอลแล้ววัสัน
เอาหิวนอนเหรอ
เอามาดิล่างโรงเรียน เอามาดิวันยังเอา
วันนี้
วันอะไร
วันอังคารครับ
เออ
ล่างโรงเรียนต้องไปเรียนโรงเรียนใดก่อนครับ
ไปเครื่องมือเนี่ยเพิ่งไปรับมาตอนเที่ยงเนี่ย นครขอนแก่น
ไม่ธรรมดานะครับโรงเรียนนี้เขาคนสอบแข่งขันกันเยอะมาก นครขอนแก่นเลยบอก ไม่ธรรมดา
แดนเซอร์ ลุยแดนเซอร์เต้นน้ำเขาบอกน้องเจ๊ก็จะรำอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ห้ามเต้นแข่งกับเขาได้หรอ จะเต้นแข่งเขาได้เด้อ
เพิ่นจะไป
ทำไมไม่เอาแดนเรามาด้วย
เพิ่นจะไปเดาใส่เขาโอ้ย
แล้วเราก็มีงานหรือเปล่า
ไม่มีครับ
แล้วเราแนวฮิปฮอป
ถ้าหนูไม่ไปเขาก็จะไม่ไป
ไปใส่
เอามามีงานถ้าแกไม่ไปก็แสดงว่าไม่ไป
โอ้เขาไปเหมือนเดิม ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะเขาไม่ได้บอกเลย
ทันอยู่ กว่าเราจะถึง
ถ่ายแกมถ่ายเทคเดียว
บ้านหนองหลุบใช่ไหม
เอ้าจะไปรำต่อเหรอไปไหน
จะไป
ไปซ้อม
ไปสอบ
งานวันเกิดบอสนะ
พรุ่งนี้จะเดินพรมแดงแต่ง
เฮ้ย
เป็นนางใส่ชุดทิฟฟานี่
เพิ่นมักหลาย
ชุดเดท
เฮ
ไอ้ชุดราตรี้
ยเพิ่นมักหลายแต่งยิงนี่
ต้นสูงเป็ด
8 นิ้วเลย ยางแบบบอลโลก
มันมาก มันมาก
พลิกล็อกตกสาเด้อ
4 นิ้วเลยเกิดจะยากแล้วนี่
วันนี้หล่อมากจ้าปะทูน่ารักขอบคุณนะคะ น่ารักจังเลยลูก
ยังเคยดู ห้องหุ่นห้องแรกอยู่บ้านสวัสดีโรงเรียน
ปีไหน
ปี65 65ใช่
เราเคยไปเล่นอยู่บ้านพ่อดับตอนนั้น
เคยอยู่เกาะกลางน้ำ
อันนี้แดนเขาก็ซ้อมอยู่นะคะทุกคน
เกาะกลางน้ำมันเป็นเกาะกลางน้ำเลยอันนั้น
อะไร
อยู่บ้านสวิตที่อยู่ในขอนแก่น
ไม่มีเด้มันอยู่ในโรงเรียนกันเลยนะ
อ้าวจริงเหรอ
มันไม่มีน้ำเลย
เอาเหรอ
มันจะมีที่หนึ่งที่ว่าอยู่เกาะ
เวลาจะเปิด เอ้า ซีเกมอยู่บ้านสวิตเหรอ
สวัสดีเนี่ย
คือว่าไปสมัครเป็นพ่อปฐมตั้งแต่ตอนแรกๆคือ ไป
ใช่
เดี๋ยว หน้าแตก ผมว่าจะเฮ็ดบ้านปฐมบ้านหยังก่อ
ระเบียบระเบียบ อันนั้นมันผือ
มันถือ
บ้านผือ
ปฐมมันผือ
โอ้
ระเบียบอยู่สวัสดี
เอาหน้าที่ไปได้วะ
พี่อามพี่น้ำพ่อหนุ่มคือน่ารักสุดขอบคุณนะคะ ถ่ายเสร็จแล้วค่ะน้องอาร์มยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้เราก็กำลังรอถ่ายอยู่นะคะนี่พี่ๆทีมงานเขากำลัง จัดฉากจัดกล้อง พี่น้ำชอบแดนเซอร์นะคะทุกคน
ดาว
พี่น้ำชอบแดนเซอร์นะ
ฮาว่าไปทั่ว
พี่คิวส่งรูปแดนให้หน่อยนะ
ใหม่มาก
ยังมีชุดใหม่
เอาไหมที่พี่น้ำตาล
ใส่แบบไหนล่ะ
แดงไหม
ให้นะ
สีแดงที่เป็นกระโปรง
ที่พี่น้ำตาลให้นะเอาใส่ไหม
ตามนี้พอดีเขานั่นแหละ
ใส่แบบนี้
ใส่แบบนี้แดนเซอร์เขาก็ต้องใส่แบบนี้ว่าแดนเซอร์ ไม่ใช่ใช่ไหมมันเป็นเพลงลำๆอะเนาะ
ต้องเป็นแบบนี้เนาะ ไปจินตลา อันนี้คือเรา รอแดดใช่ไหมฮะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แม่นล่อให้แดดลดกว่านี้นิดนึงเพราะแสงมันบ่ ตาที่บ่สูแสงที่บ่สวย
ฝนจะตกแน่นอน
<laughs> ฝนไม่ตกหรอกลูก คิดถึงน้องซีแกม
หนาเลียหนาดำดิ
นี่
พี่หนุ่ม
รถเหรอ
ก็จะขยับรถ
ขี่เข้าไปได้ใช่ไหม ให้พี่เขาไปดูก่อนนะ
ถ่ายในน้ำ
นิดนึงที่
แก้วแก้วออก
ริมสระ
แก้วมานี่
ริมหนอง
ไม่ต้องไป
นิดนึงที่ริมหนอง
แก้วมานี่
ใครจูด บ้านไหนจูดนะ
ต้องไป
บ้านสาวัตถีจูดเหรอ
ไปใจ
บ้านสาวัตถีจูดเหรอ
แล้วก็ติดสตาร์ทรถมันสิควร
อย่ามายิ้มเว้าแล้วยิ้มกีกสีกอยู่ เอ้ย มากี่คนคะ ส่วนน้องอาร์มมา4คนนะคะ มีน้องแกม มีพี่หนุ่มนะคะ แล้วก็น้องน้ำแล้วก็พี่อาร์มนะคะ
น้องหนาว
ใช่เราก็คง
อันนี้ก็จะเป็นทีมของคำผุนนะ เป็นทีมของแดนเซอร์คำผุนนะ แล้วก็ฉากเป็นรถของคำผุนนะครับ แล้วก็มีโปรดิวเซอร์ถ่าย คลิปถ่ายนี่เป็นพี่เพชรนะฮะ
นักร้องคือคำแนมนะคะ
โอ้ย
รถบัสคำผุนแดนเซอร์ครับ
นู่นพี่เขาถ่ายอยู่นู่น
มีหน้ารถบัสแอร์มีรถบัสข้างๆหน่อยเลย
ต้องเอาแอร์แบบ
แต่ว่าเขาอยากได้ feel รถบัสแบบนี้ใช่ไหมคะพี่ เบนก็อยากได้ แอนก็น่าจะอยากได้แบบนี้ อยากได้แบบนั้นเลยเนี่ย
เราอะรถแอร์จน
เลย
สั่นเกิกแล้ว
เรามีหน้าที่การขายรถ
เชียร์มากสีแกม น้องซีแกมก็จะได้ไปอยู่ข้างบนรถบัสนะฮะ ไปร้องเพลง
ใช่ไปร้องอยู่บนรถบัส
ไปร้องอยู่บนรถบัสนะฮะ
มันเหมือนจะหงายเลยอะ
สตาร์ทยาก
ที่ไม่ได้พูดดังเลยคือสมแดว รถบัส
น้องแกมจะไป ร้องข้างบนรถบัสเลยนะฮะ
บนหลัง
บนหลังคาใช่ฮะ ร้องข้างบน
ลม
ปีนขึ้นไปเลยจ้ะ
นั่น
มันบอกอย่างนี้กับเป็นที่
เมื่อยังมี ก็ร้องลมบ่อยๆ
ถ้าไม่ต้องลงนี่ ถ้าเป็นลง แมน
พอเสียงหายย้อนจันหยอกกันกับพี่ลีโอห้องกากกากใส่กันอยู่
นี่ก็จะเป็น เดียว สิมิจะล่ม
ลมเอ๋ยลมฝากลมไปบอก
เวลาเถียงไม่สู้ทำยังไง
แล้วก็ย่างนี้ไป
เฮ็ดคือแม่งดีบ่
เออ
ไป
เวลามันเถียงบาสวน
ไปพี่ๆไปเลยค่ะ
โอเค
ตอนนี้ก็
โอเคนะ
ใกล้แล้วนะฮะทุกคน
ลงได้เลย
จะเริ่มแล้วโอ้จะไปดมขี้วัวหรอ
เอาเดี๋ยวจังถามเบิ้งในMVนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวที่นี่ก็จะลงไลฟ์ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปชมใน MV
เนี่ยนะ อุบไว้นะฮะทุกคนแล้วจะอุบไว้
ไปก่อนภาษามุเจ้าสีหินมันสิบ่
ก็เห็นเบิร์ดกับสิบอเซอร์ไพรส์พี่น้อง
พบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับทุกคน